ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ข้าวแรมฟืนนะครับเป็นข้าวแรมฟืนแบบแผ่น ตรงๆนะครับผม ข้าวแรมฟืนนี้ก็จะทำมาจากถั่วนะครับ นำไปจากถั่วให้ไปกวน แล้วก็เอามาขึ้นเป็นก้อนแล้วก็ทำเป็นแผ่นตากแห้งเพื่อยืดอายุให้นานขึ้นนะครับ เราสามารถทานแบบเป็นน้ำซุปตอนที่มันยังข้นๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าทำเป็นแบบก้อนแบบนี้นะครับแล้วก็ มาทำแผ่นเป็นข้าวเกรียบแบบนี้นะครับ เป็นข้าวฟืนถั่วนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม ถุงนี้200 บาทนะครับถ้าสนใจสั่งซื้อได้ เดี๋ยวเราจะมาทอดดูนะครับว่ารสชาติ มันจะประมาณไหนนะครับ ข้าวฟืนถั่วนะครับผม นี่ครับให้ดูแบบแผ่นใกล้ๆนะครับผม แผ่นก็ประมาณนี้นะครับ บางมากเลยนะครับบางเฉียบเลยนะครับผม ข้าวฟืนถั่วนะครับเหมาะสำหรับเป็น กับแกล้มก็ได้นะครับกินกับน้ำพริก หรือว่าเอา แล้วแต่เลยนะครับเอาไปกินกับแกง ไปจิ้มอะไรต่างๆจิ้ม ซอสอะไรพวกนี้นะครับผม หลากหลายเมนูเป็นเมนูยามว่างก็ได้นะครับเมนูหลักก็ได้นะครับ มันข้าวเกรียบทั่วไป เดี๋ยวเราจะไปทอดกันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ การทอดก็ใช้น้ำมันปาล์มนะครับ มันจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเนาะ มันเนี่ยนะครับ ตอนแรกเราก็เร่งไฟให้มันร้อนๆก่อนนะครับให้น้ำมันมันร้อนๆก่อน ถึงจุดที่แบบว่าเริ่มมีควันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ถึงผ่อนไฟลงไปแล้วก็ ให้เหลือไฟกลางๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเอา ข้าวฟืนข้าวเกรียบข้าวแรมฟืนของเราเนี่ยใส่ลงไปนะครับ ให้น้ำมันมันเดือดจัดๆก่อนนะครับ เราต้องรีบเอาลงแล้วก็รีบตักขึ้นเร็วๆนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้เร็วนะครับข้าวเกรียบข้าวแรมฟืนตัวนี้ น้ำมันเริ่มมีควันแล้วนะครับ ผ่อนไฟลงไปนะครับ แล้วก็ลองโยนดูนะครับ นี่คือใกล้แล้วนะครับผม ใกล้จะได้ละ เพราะอันนี้มันจะพองออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ เนี่ยมันจะพองเร็วมากเลยนะครับ ต้องรีบตักนะครับ ที่จริงน้ำมันก็ต้องใช้เยอะกว่านี้ แต่ว่านี่ผมทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องใช้เยอะมาก อันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยขายในเพจอาหารเหนือถั่วเน่าแผ่นนะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือน อันนี้จะถุงละ200นะครับ แต่มีรีวิวจากชาวบ้านว่าอันนี้อร่อยกว่า ผมก็เลยลองดูนะครับ ลองทานดูก่อนเนาะ ก่อนที่จะขายนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะพองเร็วมากนะครับ เราต้องรีบๆ แล้วก็มันจะมีกระชอน ที่จริงควรจะมีกระชอนด้วยนะครับ ฝนตกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ แบบทดลองนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเกรียบข้าวแรมฟืนของเรานะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ จากแผ่นบางๆเมื่อกี้นะครับ พอทอดกรอบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับผม สวยสวยงามนะครับ อร่อยนะครับ เป็นกับแกล้มเป็นอะไรได้ทุกอย่างนะครับ ทานเล่นนะครับผม มีประโยชน์เพราะทำจากถั่วนะครับ โปรตีนสูงนะครับ ดูความกรอบนะครับ กรอบนะครับหอม ก็อร่อยเหมือนที่ผมแบบที่ผมเคยขายเลยนะครับ แบบนี้ก็อร่อยมากนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ถุงละ200ค่าส่งตามจริงนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ สีสัน ร้านอาหารเอาไปใช้ก็ได้นะครับ คุ้มนะครับนิดเดียวเองนะครับ ผมประมาณ1กำมือเองนะครับ ที่ทอดไป สั่งได้นะครับ ถุงละ200ค่าส่งตามจริงนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมสาธิตรีวิวอะไรสินค้าชุมชน สินค้าพื้นบ้านนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ